ทักทายนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ ก็ถือว่าอากาศดีนะครับ เป็นเช้าวันหยุดด้วยนะครับ เช้าๆครับ เด็กๆก็ ปล่อยมา เล่นกันนะครับ ช่วงเช้านะครับ อากาศกำลัง <laughs> วิ่ง หยอกล้อกันครับ ตามภาษาน้องหมาเนาะนะครับ อากาศดีๆวันนี้ครับ <laughs> เอา ตัวสีสว่างนี้จะเป็นเด็กไงไม่ค่อยไปเล่นกับเขาอะไรมากมาย <laughs> ไม่กล้าเล่นกับเขาเท่าไหร่ <coughs> ตัวนี้ชื่อปอแก้วนะครับ น่าจะ3 เดือนกว่าจะ4 เดือนแล้วมั้งครับ นะครับ โชว์ตัวหน่อยดูนี่ครับปอแก้ว <coughs> หูยังไม่ตั้งเลยนะครับ ผมก็เลยทำไว้นะครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์ของเรา ไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ ที่ฟาร์ม เลี้ยงพอได้เป็นเพื่อนนะครับ มีลูกก็แบ่ง ขึ้นโต๊ะโชว์แล้ว <laughs> ปอแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นสีสว่างแต่นะครับ ทีนี้หูไม่ตั้งผมก็เลยต้องดามอันนี้โชว์ตัวก่อนนะครับ มีเทคนิคนิดนึงนะครับลูก เพื่อนๆที่ดามหูแล้วมันชอบหลุดเนาะหมาโตแล้วเราสามารถติดข้างหลังได้ด้วยนะครับเนี่ยผมก็ติดข้างหลังไว้ด้วย แต่ว่าติดข้างหลังพอตอนเราฉีกออกอย่างเงี้ยครับ มันขนตรงนี้มันอาจจะหลุดได้เนี่ยแต่ว่ามันก็เพิ่มความ <coughs> เหนียวได้นะครับ ก็คือไม่หลุดตัวนี้ขนาด3 จะ 4 เดือนแล้วก็ยังไม่หลุดนะครับตัวข้างหลังก็หยอกล้อกัน ตัวเมียเป็นสัตว์นะครับ ยังไม่ลงก็เลยจะหยอกกันแรงหน่อยนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ปล่อยให้ผสมนะแค่ปล่อยให้วิ่งเล่นกันเฉยๆเดี๋ยวก็เอาเข้ากรงแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเมียตัวนี้อายุเพิ่ง6 เดือนเองนะครับ ชื่อเพชรพลอย <coughs> โอเค ทักทายกันเช้าๆวันอาทิตย์ครับ เช้าวันนี้ เนี่ยจะเล่นกันแรงหน่อยนะวัยรุ่น <coughs> เช้าวันอาทิตย์นะครับที่15นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ